สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ช่องของรักของหวงก็ได้นำคลิปมาลงในเวลายามใกล้ค่ำนะคะ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดๆแล้วนะคะ บางคนสงสัยว่า ทำไม ช่องนี้จึงพูดเป็นภาษาใต้นะคะ เพราะว่า ช่องของรักของหวงนะคะที่พูดอยู่ตอนนี้นะคะก็ เป็นคนใต้นะคะ ใจจริงอยากจะพูดภาษากลางนะคะ แต่ว่ามันตกทองแดงนะคะ พูดภาษากลางไม่ค่อยแข็งนะคะ แต่เดี๋ยวพอว่าทองแดง ล้นมากๆ ทุกคนก็หัวเราะลาว ก็เลยพูดเป็นภาษาใต้ หวังว่าเพื่อนๆ ที่อยู่ทางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ก็คงจะเข้ามารับชมนะคะ และคงจะฟังภาษาใต้รู้เรื่องบ้างนะคะ ก็เหมือนกับ ช่องของรักของหวงก็เข้าไปชมภาคอีสานมากนะคะ ก็พยายามฟัง พยายามดูจากลีลาการพูด ลีลาการกระทำก็เข้าใจนะคะ เพราะตั้งใจจะชม นี่ก็เหมือนกันนะคะ หลายๆ ท่านอาจจะไม่เข้าใจคำพูดภาษาใต้ แต่ก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจรับชมนะคะ วันนี้ก็จะนำธนบัตรมารับชมกันมั่งนะคะ ธนบัตรสีแดงนะคะ ยังไม่พลิกให้ดูด้านหลังนะว่าเป็นรูปอะไร แต่บางคนที่ชำนาญหรือ จำช่องกับธนบัตรก็คงจะรู้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ว่าด้านหลังเป็นอะไร เดี๋ยวจะพลิกให้ดูนะคะ ก็ธนบัตรนี่นำมาให้ดูสามใบนะคะ เลขสวยๆ ทั้งนั้นนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะเก็บไว้ที่บ้านมั่งแล้วนะคะ เป็นธนบัตรที่ลงในคลิปหลายๆ ช่องแล้วนะคะ เอาละค่ะ ช่องของรักของหวงขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชม ก็จะพลิกดูด้านหลังนะคะ เก็บไว้สามใบนะคะ ไม่เก็บมากที่ ด้านหลังก็จะเป็น รูปอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ด้านหน้าก็ดูก่อน ด้านหน้านี้ก็มี เป็นลายน้ำของพ่อหลวง ร.9 นะคะ ดูไม่ชัดกลางคืน แต่ก็พยายามถ่ายทำกลางคืนมั่งนะคะ เพราะว่ากลางวันไม่ค่อยมีเวลา ต้องทำงานอื่นแล้ว ก็มาพลิกด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราก็จะเห็นเป็น รูป <laughs> สมเด็จพระนเรศวรมหาราชออกศึกนะคะ ทั้งสามใบเหมือนกันหมดนะคะ เพียงแต่เลขไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับรูปนี่ก็เหมือนกันนะคะ เอาจะส่องเข้าไปไกลๆ นะคะ ก็ประ นเรศวรมหาราชนะคะออกศึก ก็ควรจะเก็บไว้นะคะถ้าใครมีก็ดีนะคะดีมากเราจะมาเก็บเริ่มต้นเก็บพร้อมกันเพราะว่าช่วงนี้เพิ่ง เก็บไม่นานที่นี่ค่ะพบก็เก็บไว้นะคะ ไม่จ่าย อื่นอื่นใบอื่นนะคะส่วน ใบที่ต้องทำใบนี้ก็ไม่จ่ายนะคะเดี๋ยวก็จะมาพลิกให้ดูใน สามใบนี้ก่อนนะคะ พลิกให้ดูนะคะก็เป็น รูป เหมือนกันหมดนะคะ เป็นรูปกล้อง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเหมือนกันหมดนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่แปลกสักเท่าใดนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่หายากนะคะในความรู้สึกของ ช่วงนี้ก็คิดว่าหายากขึ้นทุกวันนะคะถ้าเราไม่เก็บ ก็ ไปเลือกเอาตาม ธนาคารหรือตามร้านค้าที่เขาโตนายอยากนะคะว่างอยากนะคะ สำหรับ หัวค่ำของวันนี้นะคะ ก็ นำมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะคะ พูดกันเป็นภาษาไทยแต่ก็คงมี คำที่พูดออกมา หลายๆคนก็เข้าใจนะคะ ด้านหน้านู่นก็เป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของร.9พ่อหลวงร.9นะคะส่วนด้านหลังก็เป็น สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะพ.ศ. 2098นะคะ2098เลขหลังเห็นไม่ชัดนะคะ2098นะคะ ก็เห็นไม่ชัดก็ไม่อยากจะพูดออกไปเดี๋ยวปิดนะคะ เลขร้อยนี่ชัดเจนนะคะ เลขศูนย์กลมกลิก สวยงามนะคะเลขหนึ่งอาราบิกไม่ได้เป็นเลขไทยนะคะข้างบนก็เป็นเลข ไทยนะคะ ก็ชัดเจนเหมือนกันนะคะดูลายดูที่รูปนะคะก็สวยงามนะคะลาย เป็น เหลี่ยมตัดมั่งเป็นไล่ๆอย่างนะคะก็สวยงามนะคะเก็บไว้ดูนะคะถ้าว่าใครมีก็หวังว่าคงจะเก็บพร้อม ของรักของหวงนะคะ สำหรับวันนี้ก็อำลาทุกท่านไปก่อนนะคะจนกว่าจะพบกันใน ธนบัตรหรือเหรียญต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ